น้องลียาโชว์สเต็ปเต้นทั้งเป๊ะทั้งสวยมากธัญญาเซอร์ไพรส์แม่หัวใจจะวายทำเอาร้องว้าวกันไปสนั่นทั้งฮอลล์เลยจริงๆค่ะสำหรับน้องลียาลูกสาวคนสวยของธัญญาธัญเรศที่ล่าสุดได้แท็กทีมกับน้องนิรินลูกสาวหนิงปณิตาเซอร์ไพรส์ด้วยการโชว์สเต็ปเต้นอยู่บนเวทีในงานแฟนมิทติ้งธัญญาหนิงซึ่งธัญญาก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องลียาโชว์สเต็ปแดนซ์สุดเหวี่ยงโดยไม่ได้มีอาการเคอะเขินหรือตื่นกลัวเวทีแต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามยังออกลวดลายท่าเต้นได้แบบมืออาชีพสุดๆงานนี้ธัญญาถึงกับเขียนแคปชั่นชื่นชมไว้ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดคือโชว์เด็กๆแม่หัวใจจะวายกรีดคอแห้งเลยจ้าเด็กๆเก่งมาก แฮชแท็กธัญญาหนิงแฟนมิทติ้งแฮชแท็กธัญญาหนิงงานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ให้ในทันทีพร้อมทั้งขอปรบมือรัวๆให้กับคนเก่งที่ฉายแววศิลปินคนต่อไปได้อย่างแน่นอนลียาคือศิลปินค่ะสวยมากค่ะเป็นเมมน้องคนนี้ค่ะสวยจริงสวยเก่งจริงๆจ้าแม่เซอร์ไพรส์พ่อเครียดอยู่เก่งสุดๆเลยค่ะขอขอบคุณภาพน้องลียาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ